Hello?
Peekaboo.
ทุกคนดูอะไรนั่นสิ นอนหงายท้องปางงางอยู่นั่นเห็นบ่ นอนโซ่หำตีผวาอยู่นั่นอ้อลูกชายข่อย บักน้อยๆนั่น น้องอายกับน้องน้องเพิ่นนอนหงายท้องอยู่ ขาสีปางงางอยู่นั่นน้องเพิ่นเด้อ บักขี้ดื้อเด้อ เดี๋ยวพาไปดูใกล้ๆแอบส่องไข่ เอ้า แอบส่องไข่ แอบส่องไข่จอด ขี้ดื้อขี้ดื้อ เอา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  เอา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 ปุ่นน่ะ มาหอดเอาขากายแม่โลดเด้ปุ่นน่ะ เอ้ยขี้ดื้อใหญ่ มือเพิ่นนั่นน่ะ ถ้าแม่นอนอยู่น่ะบ่เอาขานี่ล่ะตีหัวแม่นั่น มันดื้ออีหลีเด้หมาตัวนี้ เอาเปลี่ยนข้างได้บัดเปลี่ยนข้างแต่เบิ่งเด้อ จะเปลี่ยนข้างได้บัด จอด จอด มาไว มาไว เตรียมจะไปตบหัวพี่สิ ตบตัวหัวอ้ายเด้มันน้อย มันดื้อ แจ็คหมู แจ็คหมู เอามานั่งตักแม่เฮ็ดหยังบัดนี้เอา มันจะเฮ็ดหยังอ้าย เบิ่งดิ เบิ่งดิ แสบไหม ดูสิ เอาไปตีหัวพี่ทำไมล่ะ เท้าน่ะ ไอ้จอด มันประจำเลยเด้ มันเฮ็ดอ้าย มันเห็นมึงเนี่ย ข่มขู่บัดนี้ เบิ่ง เบิ่ง เบิ่งสภาพ ตอนนี้เขานั่งตักแม่นะคะ นั่งตักแม่แล้วก็เอามือ เอาเท้าใส่หัวพี่ นักเลงน้อยตัวเนี้ย นักเลง นั่งใครอยู่คะ นั่งใครอยู่เนี่ย ว่าหมานั่งตักคนมึงเลยนะ ไปลูกออกไป แม่หนักไปเร็วๆ แม่หนัก แม่หนักมากเลย ตูดใครที่หนักบ้างเลย ออกไป ดู ดูเขาทำพี่ดูสิ ถ่ายรูปไว้ ถ่ายรูปไว้ ถ่ายวิดีโอไว้ เดี๋ยวเขาจะเอามือไปเขี่ยพี่เขา โอ๊ย ไม่ทำอ่ะ ปกติเนี่ยจะตีพี่นะเนี่ย